สวัสดีพี่น้องชาวเลื่อยยนต์นะครับ Facebook YouTube วันนี้จะมารีวิว ท่อลดเสียงสแตนเลส เลื่อยยนต์นะครับ รุ่น yusen วาย เอส สี่สองหนึ่งหก เอ็ม หรือ รุ่นพันเจ็ดนะครับ หรือลักษณะ ที่เลื่อยยนต์ที่ มีลักษณะท่อไอเสียแบบนี้นะครับ จะใส่กันได้นะครับ เฉียงเฉียงนะครับ ซ้ายต่ำขวาสูง แล้วก็จะมีน็อตยึดจากข้างหน้า <coughs> ถึงข้างหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ลูกค้าต้องส่งน็อตมาทำนะครับ ส่งท่อเดิมมาทำแต่ลูกค้าเจ้านี้ส่งส่งเลื่อยมาทำก็เลยจะมา รีวิวให้ดูนะครับ ผมจะทำเป็น ก่อนใส่ท่อ และหลังจากใส่ท่อแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อรุ่นใหม่นะครับ ซึ่ง เก็บเสียงได้ได้สองระดับนะครับ นี่นะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานสเตนเลส ตัวนี้จะใหญ่กว่า ท่อเดิม ถ้าเราไปในพื้นที่ที่เราต้องการเสียงเงียบนะครับ เราก็ ปิดไว้นะครับ <coughs> หรือถ้าเรา ต้องการเสียงปกติเราก็เปิดออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันตอนที่ ก่อนใส่และหลังใส่แล้วนะครับ รอบเครื่องและ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ